คือยุคนั้นมันยังเป็นยุคที่แบบว่าคำว่า hypercar นี่มันยังแบบว่า ไม่ได้รับความนิยมนะ แต่ถ้าปัจจุบันนี้ก็เป็นคำที่ใช้กันติดปากนะครับ hypercar นะสมัยนั้นยังเป็นซุปเปอร์คาร์เลยนะ เนี่ยครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาจากซุปเปอร์คาร์นะผสมผสานกับงานออกแบบ aerodynamic decal นะที่เป็นลายธงชาติไทยนะครับนะลายธงชาติตัวนี้จะเป็นแบบว่าเออมาจากยี่สิบห้าปี สยาม Tamiya นั่นเองนะพาดอยู่ตรงกลางรถเลยเนี่ย ปึ๊บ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 เนี่ยเป็นเลขยี่สิบห้านะครับ นะ ตรงตานี่เป็นตาเหยี่ยวนะครับ นะอยากได้ตาแบบนกเหยี่ยวตรงนี้ นะครับแล้วก็จะมีช่อง aerodynamic ด้านหน้านะเพราะมันเป็นรถมอเตอร์หน้าใช่ไหม รถมอเตอร์หน้าเนี่ยนะลมก็เข้าทางนี้นะครับไปเป่ามอเตอร์นะนี่แอบมี aerodynamic นิดนึง นี่ไม่เคยมีใครรู้เลยนะครับว่าทำไมแอดมินออกแบบให้มันมีช่องลมข้างหน้านะ เนี่ยช่องลมข้างหน้าตัวนี้นะครับ นะเอาไว้รับลมเข้าไปในมอเตอร์นั่นเองนี่ ตามหลักอากาศพลศาสตร์เป๊ะๆแล้วก็มีรูระบายอากาศด้านข้างนี่โหเห็นไหมเห็นไหม hypercar ป่ะ นะครับนี่รูระบายอากาศตรงนี้นะครับ เพื่อระบายความร้อนของมอเตอร์นั่นเองนี่ เนี่ยมีหลักการป่ะนะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นออกออก flow จากด้านตูดนี่ออกมาด้านท้ายเนี่ยครับลมลมที่มาข้างหน้าก็จะ flow ออกด้านท้ายหมด นี่มี aerodynamic นะคันนี้ แต่พอกระโดดเนี่ยตัวปีกเนี่ยไม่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 ควรมีนะ เวลาแข่งก็เอาเอาปีกออกให้เลยอันนี้แอดมินแนะนำนะเพราะปีกนี้มันเอาเอาไว้ใช้ทางเรียบนะครับถ้าเป็นรถจริงอะ่ะ ปีกตัวนี้เอาออกไปเลยนะครับมันจะกระโดดดีขึ้นนะคันเนี้ย เดี๋ยวเอาออกออกให้ดู เอาออกแล้วมันก็จะเหมือนเป็นแบบ แนวแบบลองเป็นแนวแบบ นี่ ไม่มีปีกมันจะผิวขึ้นเยอะเลย เพื่อนๆลองดูตามเนี่ย นี่ไม่มีปีกมันจะผิวขึ้นเยอะเลยเห็นปะ เนี่ยนะ นี่อย่างนี้เลย open box ไม่ต้องใส่ปีกนี่ อย่างเงี้ยโคตรดีวิ่งโคตรดี เอาลงแบบ Pocket G เลย นะครับแต่ถ้าใส่ปีกมันจะโดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ นี่เก็บไปก่อน อ่าโอเคมีอะไรเศษอะไรเหลืออีกไหมอันนี้เก็บไปกล่องนี้เลยนั่น ไว้ให้เพื่อนดูเที่ยวหน้านะ เดี๋ยวรอบหน้าจะจะทำสีก่อนนะแล้วค่อยมาติดติ๊กเกอร์ครับ ยิ่งอยากทำติ๊กเกอร์เวอร์ชันพิเศษนะ แต่ยัง ไม่ว่างทำนะครับ